สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ โปรแกรมฟื้นฟูผู้สูงอายุหลังการหกล้ม PCT Falling Rehabilitation in Geriatric โปรแกรมนี้จัดทำขึ้นโดยทีมสหสาขาวิชาชีพ โรงพยาบาลสงขลานครินทร์เพื่อให้ความรู้และแนวทางการฟื้นฟูอย่างครบวงจร รวมถึงการปรับสภาพบ้านและสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมแก่ผู้สูงอายุแต่ละราย ไปจนถึงการติดตามดูแลต่อเนื่อง เพื่อป้องกันการหกล้มซ้ำ และช่วยให้ผู้สูงอายุสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยมากขึ้น การหกล้มเป็นปัญหาสำคัญในผู้สูงอายุ อาจนำไปสู่การบาดเจ็บตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงรุนแรง เช่น กระดูกหัก หรือแม้กระทั่งสูญเสียความสามารถในการใช้ชีวิตประจำวัน การป้องกันและการฟื้นฟูจึงเป็นสิ่งที่เราทุกคนไม่ควรมองข้าม ทำไมต้องเข้าร่วมโปรแกรม ผู้สูงอายุจำนวนมากมีความเสี่ยงต่อการหกล้ม ซึ่งส่งผลต่อทั้งร่างกายและจิตใจ โปรแกรม PCT Falling Rehabilitation in Geriatric ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยลดอุบัติการหกล้มซ้ำ เพิ่มความมั่นใจ และส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุและครอบครัว โปรแกรมนี้ประกอบด้วยการประเมินความเสี่ยงหกล้มรายบุคคล การออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงและการทรงตัว การสอนการใช้อุปกรณ์ช่วยเดินอย่างถูกวิธี และการให้ความรู้แก่ญาติและครอบครัว เพื่อร่วมกันดูแลผู้สูงอายุอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้การเข้าฝึกโปรแกรมฝึกสัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง ทั้งหมด 12 ครั้ง เป็นเวลาประมาณ 6 สัปดาห์ ผลลัพธ์ที่ผู้เข้าร่วมโปรแกรมจะได้รับคือ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น การทรงตัวดีขึ้น ลดโอกาสการหกล้ม และที่สำคัญคือความมั่นใจในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างอิสระ ภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟู โรงพยาบาลสงขลานครินทร์พร้อมดูแลท่านและครอบครัว มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโปรแกรม PCT Falling Rehabilitation in Geriatric เพื่อสร้างชีวิตที่ปลอดภัยและมั่นใจในทุกก้าวเดิน